สวัสดีค่ะมะนาวค่ะ อันนี้น้องโดนัทนะคะ ตอนนี้เราเล่นก่อกองไฟกันอยู่เห็นไหม อันนี้ของส้มโอ อันนี้เขียนคำว่าอะไรดีไม่รู้นะ
ไม่รู้อ่ะ
แฮ่ไอตอนนี้เราอยู่ชะอำนะคะ
มีหอยเล็กๆด้วยเดี๋ยวนี้
เออไหน
มีหอยเล็ก
หอยที่ไหนล่ะ
ก็หอยจริงนะ เอาไปลงน้ำเอามานี่เขาดูเอง
นี่ไงนี่ไง เออหอยเนี่ย
โอ๊ย เขาว่าแล้ว นี่มะนาว
เดี๋ยวเราไปใส่น้ำนะ นี่ทะเลสวยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
อะไรอ่ะเออ
นี่นะคะหอย เฮ้ยอะไรผุดขึ้นมาวะ ดู
ตัว
นะอะไรจะผุด
อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยน้ำมาว่ะมากเลย เออเป็นรูแล้ว
อ๋อ
ที่ปูทะเลประเทศค่ะ
บ้านเรากองไฟอ่ะ
กองไฟ
ก่อนนี้คนเยอะๆเลย
ก่อนนี้อันนี้ของโดนัท
เดี๋ยวเอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านเช่านะเอาไหม
เออเดี๋ยวไปดู
บ้านเช่า
EP 2ไปบ้านเช่า
เรานอนด้วยกันสองคน
หน้าไฟ
อัพ
อันนั้นของพี่ แค่ถ่ายรูป อันนี้นะคะจะเป็นกองไฟที่มะนาวกับโดนัท
อ่าแล้ว
เดี๋ยวดิ ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยเห็นป่ะ เขียนดิ อันนี้ของพี่กันแล้วกัน
โอเคโดนัท
เขียนให้หน่อย
เขียนเอง
เขียนข้างหน้าดิ
เออใช่ใช่ออกออกออกเชี่ยว
จะได้ถ่ายรูปนะ ไปเดี๋ยวดิ ไปเอารองเท้ามาให้น้ำ ห่วงยางนะอยู่นี่ห่วงยางนะอยู่นู่น
แหม
นี้คนเยอะมากเลยดูสิใส่ชุดนี้มาเลย
มันเกลือมาที่เธออ่ะมะนาว
ฮะ
โอ๊ย I'm sorry.
เดี๋ยวไม่ต้องเขียนก่อไว้ตรงเนี้ย เดี๋ยวเขียนก่อน เขียนมันข้างซ้ายเนี่ยแหละ เออเขียนถนัดอยู่เลย มะนาว The summer
เขียนใหม่แล้วกันเนาะ ไม่
ไปเร็วๆโอเคเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันอยู่ตรงนู่นเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมมันจะมีไอ้นั่นเขียวๆตรงเนี้ย
เดี๋ยวลองตัวก่อนดีนะ
เออใช่ น้ำโคตรแรงเลย ดู
น้ำสวยมากเลย
เออถือดิอยู่เนี่ย น้าอยากไปซื้อกล้องอันละ 1,400อ่ะพ่อ
เราจะมาเล่นกันนะคะ
อันน้อยๆอ่ะไม่สามารถเอาลงน้ำได้เลย อยากได้
มาแล้วค่ะทะเลคลื่นใหญ่
ขอพ่อซื้อกล้องเลยสิ
โอ้ย
ก็ไม่ตีลอยเสียเนี่ย ใครช่วย ใครเราจะเดินไปตรงนู้นกันนะ อันนี้ไม่จะใช้ เอาเสียกับเปลี่ยน อุ้ยพื้นทรายสวยมากเลยจะบอก
ตรงนี้เนียนกว่าไหม
ให้ เขียนดิเขียนดิ ใช้อะไรเขียนดีนะ มีอะไรเขียนบ้างวะเนี่ย
นี่ DONUT ค่ะ
ไม่เขียนตรงนี้สิ โอเค เดี๋ยวมานาจะเขียนให้ดู อันนี้ชื่อพี่เอาออกดีมือน่ะ
เสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จ นี่
นี่เสร็จแล้ว
แล้ว